สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องคุณอั้น
พามั่
มั่ ว
ว
วันนี้เราจะมาทำไข่ เค็มกันจากไข่เป็ดนะคะ วัตถุดิบมีอันนี้มีเกลือ เกลือ ส่วนผสมมีแค่เกลืออย่างเดียวนะคะ
ใช้เกลืออย่างเดียวในการต้มใช่ไหม
เกลือ ใช่เกลือแล้วก็
อ่า มีอุปกรณ์มีอะไรบ้าง
หม้อ หม้ออะไรก็ได้แล้วก็
หม้อนี้เอาไว้ทำไม เอาต้มเกลือ
หม้อเอาไว้ต้มเกลือ
แล้วขวด
แล้วก็ อะไรก็ได้ที่ทำอันนี้ก็ได้ที่อะไรอะไรใหญ่ๆก็ได้ค่ะ
โหลโหล
โหลอะไรใหญ่ๆก็ได้
อ่าแล้วส่วนประกอบสำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออะไร
ไข่ เป็ด
ไข่เป็ดนี่ต้องเป็นไข่เป็ดสดนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไข่เป็ดสดนะนะ
อันดับแรกเราต้องมาล้างไข่เป็ดก่อน
โอเคล้างไข่เป็ดก่อนเลย
เออเราจะ ล้างไข่เป็ดทีละลูกนะ ต้องล้างไข่เป็ดให้สะอาด
เพราะว่าไม่นั้นมันจะสกปรกใช่ไหม
ใช่
<laughs> ถ้าไม่ล้างมันจะสกปรกใช่ไหม
ไม่รู้
เออ <laughs> ใครสอนมาสูตรนี้
พ่อลุง พ่อลุงบอกมาแล้วตอนก่อนถ่าย
จริงเหรอ อ๋อ ใช่พ่อลุงบอกแล้วว่าทำยังไงบ้าง นี่คือการสอนใช่ไหม
ขี้เป็ดเต็มเลย
เต็งหนึ่งชอบกินไข่เป็ดไข่ไก่เหรอ
ไข่ไก่เพราะว่าไข่เป็ดอะมันไม่อร่อย
แต่ถ้าทำไข่เค็มอะ
อร่อยชอบไข่เค็ม
อ่าเคยเห็นไข่เค็มไชยาไหม
เคยมั้ง
ที่เขาใช้ดินพอกไหม
เคยเคยเคย
อ่าของเรานี่ไม่ต้องใช้ดินพอกเลยแต่เวลาเสร็จแล้วเนี่ย
ใช่ เขาจะไปเขามันจะมีที่ที่หนึ่งเขาจะให้เด็กเข้าไปแล้วก็ไปจับมากี่ลูกก็ได้แล้วก็เอามาพอกดิน
เออ เออ ใช่ไหมอ่าไอ้นั่นคือเขาจะใช้การพอกดินแต่ของเราเนี่ยไม่ต้องใช้เลย ของเราจะเป็นการใช้น้ำเกลือกับน้ำอย่างเดียว แต่ว่า อ่า สีสันแล้วก็รสชาติออกมานี่คือเหมือนกันเปี้ย
แต่หนูจะชอบเป็นไข่แดงของไข่เค็มมากกว่า
อันนี้เป็นสูตรเด็ด อันนี้เป็นสูตรเด็ดเลย ไอการพอกเกลือนี่ก็คือเขาทำเป็นแค่พิธีใช่ไหม เออออกมามันก็จะเหมือนกันนั่นแหละเดี๋ยวเราวันนี้เราจะทำวิถ่ายวิธีการทำให้เพื่อนๆดูก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวอีกป่ะ
ว่ามันจะสำเร็จไหม
อ่าแล้วก็อีกสิบห้าวันนะเดี๋ยวเราจะมาทำ
ไม่เจ็ดวัน
สิบห้าวันมันต้องสิบห้าวันถ้าไข่เนี่ยมันต้องสิบห้าวัน
เหรอ
อ่า
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็พ่อลุงรู้พ่อลุงทำอยู่ประจำพอสิบห้าวันแล้วเราจะมา ทอดให้เพื่อนๆดูว่ามันจะเหมือนกับที่เขาพอกแบบพอกดินหรือไม่นะ โอเคไหม
ทอดได้ไงอ่ะไข่เค็มมันไม่นี่นะ
ทอดก็ได้ต้มก็ได้
ไข่เค็มมันจะสุก
อ่าทอดก็ได้ต้มก็ได้
นี่เราก็ล้างเสร็จเป็นอันที่เราก็ล้างไข่เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขั้นตอนต่อไปทำอะไร
เราก็ใส่น้ำ เราก็จะใส่ไข่ลงไปก่อนแล้วเราจะได้รู้ว่าประมาณน้ำ
ใส่น้ำใส่น้ำ
ใส่น้ำว่าประมาณน้ำมันจะตรงกับหม้อ
อ่า อ่าแกะใส่เปิดฝาเลย
เราจะต้องใส่ไข่ลงไปก่อนนะคะ
ใส่น้ำใส่น้ำอย่างเดียวลูกอ่า
เอาเหรอ ใส่น้ำนิดเดียว
อ่า ใส่ไปเลยไม่ต้องนิดเยอะเลย อย่าเมาสิ <laughs> ลืมเหรอ
ลืมลืม
ฮะ
ลืม
อุตส่าห์สอนต้องวันนึงได้ยังลืมอีก วันนี้ไม่เป็นอันทำอะไรเลย นั่งสอนอย่างเดียวเลยเรื่องไข่ต้มเกลือ
ได้ยังอ่ะ
ยังลูกเพราะเราต้องใส่ไข่หมดนั่นเลยไง อ่า น้ำนี่อ่าโอเคได้ ขวดนี้จะบรรจุได้ประมาณน้ำอ่าสองลิตรนะครับเพื่อนๆนะ
รู้ได้ไง
รู้มันมีขวดไอ้นี่ก็เป็นเป็นขวดไอ้โหลสองลิตรอย่าเพิ่งเอาเอาน้ำใส่หม้อเลยลูกทีนี้
อ๋อเหรอ
อ่าขั้นตอนต่อไปคือเอาน้ำใส่หม้อเลยนะครับเพื่อนๆเหตุผลที่เราต้องเอาน้ำตวงใส่โหลก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราใส่ไข่เราจะได้รู้ปริมาณของน้ำครับเพื่อน
หนัก หนักอะ
โอเค เทน้ำใส่หม้อเลย โอเคสวยงามพระรามแปด
เราจะเอา ใส่เตาแก๊ส
ไม่ใช่เอาหม้อใส่เตาแก๊สเอาหม้อตั้งบนเตาแก๊สลูกถ้าหม้อใส่เตาแก๊สไม่ได้หรอก
อะไร
<laughs> คนอ้วนนี่ขี้ลืมเนาะ
แกกินไม่ลืม
เออเวลากินนี่รู้หมดเวลาสากินเช้าเที่ยงเย็นน่ะ
เราเปิด
เปิดแก๊สเดี๋ยวพ่อลุงเปิดให้ เปิดแก๊สก่อนนะครับเพื่อนๆน้องเปิดไม่ออกอ่ะจุดแก๊ส โอเค
เอาสุดเลย
ระวังมันระเบิดนะ
กลัวกลัวกลัว
กลัวไม่กลัว ไม่ใช่เวลากลัวต้องทำแบบนี้ เฮ้ย เอาใหม่นะ เราเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวพ่อลุงบอกก่อน
เฮ้ย
เปิดแก๊สดีนี้นะระวังมันระเบิด
เฮ้ย
เออต้องแบบนี้มันต้องใส่เอฟเฟกต์สิเออไม่นั้นมันจะหาได้ไงอ่ะ
ตึ๊บ แล้ว แล้วก็รอน้ำเดือดก่อนนะคะแล้วถ้าน้ำเดือดเสร็จเราก็จะใส่เกลือ
อ่าใช่เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดก่อนนะครับเพื่อนๆพอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่เกลือนะครับเพื่อน
ดูโชคดิ
ๆโชคคือใครอ่ะ
โชควันนั่งอยู่โต๊ะ
มันคือใครอ่ะ
มันคือแมว
อืมไหนลองทำท่าตกใจดิ
เฮ้ย
ไหนลองทำท่าหัวเราะดิ ไหนลองยิ้มเปิดตาดิ <laughs> โอเคเดี๋ยวพอจบอ่าเดี๋ยวพอน้ำเดือดเดี๋ยวเราจะมาถ่ายอีกทีนึงให้เพื่อนๆดูกันนะ
ไปหนึ่งถุงนะคะแล้วก็ แล้วก็เราจะต้องเอาน้ำประมาณสองลิตรเพื่อหนึ่งถุง
อ่า มันเค็มไหมอะถ้าใส่หนึ่งถุง
เพื่ออะไร เค็มสิ
ก็เราต้องการให้มันเค็มไงมันก็เลยต้องเค็มใช่ไหม
เราจะใส่เลยนะคะ ใช่
เออเราก็ใส่เกลือเข้าไปหนึ่งถุงเลยใส่เข้าไปหมดเลยครับเพื่อน
เป็นน้ำเค็มเลยใส่เลยนะคะ มันตูมมาต้องใส่
ๆไม่ตูมน้ำมันยังไม่ร้อนแรงที่ลูกใส่ไปเลย
ใช่ใช่ใช่
อ่า เออ เอาช้อนมาคนให้มันเข้ากัน อันนี้เราต้องคนให้เกลือละลายนะ
แล้วคนให้มันละลาย
ใช่แล้วเราต้องคนให้เกลือมันละลาย เห็นไหมอันนี้เรายังเห็นเกลือเป็นตะกอนอยู่เลยเห็นไหม
มันจะติดอยู่ใต้หม้อ
ใช่เพื่อนๆอันนี้เรายังเห็นเกลือเป็นตะกอนอยู่เลยนะฮะ
น้ำมันก็ใส่เหมือนเดิมแต่มันจะมี
อ่า
เม็ดเม็ดอยู่ข้างใน เม็ดเม็ดอยู่ข้างในนี่คือเกลือนะคะ
โอเค ต้มให้น้ำเดือดประมาณสิบนาทีได้นะ
เย้น้ำเดือดแล้ว
เฮ้น้ำเดือดแล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะเราคนให้เกลือละลายดิลูกดูดิคนคนแล้วดูว่า
นี่มันจะมีฟูๆอยู่ข้าง
ยังมีเกลือนั่นนั่นนั่นช้อนช้อนนี่นี่นี่
ไหนอ่ะ
คนแล้วดูว่ายังมีเกลืออยู่ในหม้อเหลือไหม
ไม่ค่อยมีแล้วนะ
โอเค อันนี้เกลือก็ละลายไปกับน้ำแล้วนะครับเพื่อนๆน้องโชคไหนดีใจใหม่ดิ
น้องโชค
ดีใจเพื่อ
ได้ไงวะ
ไม่รู้
น้ำเดือดแล้วใช่ไหม
ใช่ นี่เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ
โอเค เอาไหนลองชิมดูดิ
เค็มมาก แย่
<laughs> ทำไมเค็มอ่ะ ทำไมถึงเค็มอ่ะ
ก็มันต้องเค็มอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เพราะอะไรเค็มมาใส่น้ำตาลเยอะใช่ไหม
น้ำเปาะน้ำน้ำมันคืออะไรนะ เกลือเยอะเกิน
เกลือภาษาอังกฤษพูดว่า
โจ๊กเกอร์
ฮะ
โจ๊กเกอร์
ไอ้นั่นมัน sugar น้ำตาลซอล
ซอส
อ่า
นี่น้ำก็เดือด
โอเคอันนี้เราก็ได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเนี้ยเราความจริงมันต้องทิ้งไว้ให้น้ำมันเย็นก่อนแล้วถึงเราจะใส่ไข่ได้แต่อันเนี้ยผมจะใช้ในการย่นเวลาก็คือเราจะเอาแช่อะไรลูก
ข้างๆแล้วนะ แช่น้ำแข็ง
อ่าแช่น้ำแข็งให้น้ำมันอุ่นให้น้ำมันเย็น
แช่แช่แบบ
พอน้ำมันเย็นทีนี้เราก็จะได้เอาใส่ไข่ได้อันนี้คือการย่นเวลานะครับเพื่อนๆนะแต่ถ้าใครมีเวลาก็คือทำกินกันเองแบบไม่ได้ลงคลิปลงอะไรก็ รอให้น้ำเย็นก่อนก็ได้แล้วค่อยใส่ไข่
เพราะว่าเออ
โอเค
ช่องมันมีเวลากำหนด
อ่ะลูกถือถ่ายเดี๋ยวพ่อลุงหยิบน้ำมาใส่น้ำแข็งให้
โอเคนี่นะคะน้ำแข็งนี่ก็คือไข่
โอเค อันนี้เราจะเอามาแช่แบบนี้นะครับเพื่อนๆนะแช่ในน้ำแข็ง
แช่ไว้ประมาณ
ไม่ต้องนานหรอกให้มันอุ่นก็คือได้เลยเดี๋ยวพ่อลุง
ให้มันเย็น ให้มันอุ่นๆแล้วเราก็มาใส่ไอ้นี้กันนะคะไอ้กระป๋องนี่นี่
พ่อลุงคนให้
หมดเลย นี่เลย นี่ นี่นะคะเขย่าแบบนี้เลยนี่ เขย่าไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันจะอุ่นนะคะ นี่ เราจะต้องเราทำน้ำเสร็จแล้วนะแล้วก็เราก็จะต้องใส่ไว้ในโหล ใส่ไว้เสร็จ
อ่าตักน้ำใส่โหล
ตักน้ำเลย
น้ำเกลือนะครับเพื่อนๆนะเอาใส่โหล
ไม่ใช่น้ำเปล่านะ
เออ อันนี้เราทำเย็นแล้วนะครับเพื่อน
เย็นมาก ไม่มีความร้อนอะไรเลย พ่อลุง
ๆหืม
เราถามจริงๆเถอะ ว่าสิบห้าวันเนี้ย จะกินได้ไหม
กินได้ดิ เออระดับพ่อลุงอ่ะ
เหรอ
กินได้อยู่แล้วเหมือนที่ลูกเคยกินของไข่เค็มที่ว่าเขา ใช้ดินพอกเลยแหละ
ถ้าสิบห้าวันนี้มันไม่อร่อยนะพ่อลุง อายแน่
<laughs> เสียชื่อแน่นะ
ใช่
โอเคได้เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะทำคลิปอ่าสิบห้าวันให้มาตอกไข่ให้เพื่อนๆดูกันนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไม่มีไม่ได้โม้เลยนะครับเพื่อนๆไข่นี่เราจะเอาแบบนี้มาตอกกันสดๆให้เพื่อนๆดูเลยว่ามันได้จริงหรือไม่จริงนะ ไม่ได้ไปซื้อไข่เค็มไข่อะไรมาทำเลยอันนี้เราเอาแบบของจริงเลย ได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ใช่ไหมใช่ไหมตั้งไง
ถ้าไม่ได้ก็
ก็อายแค่นั้นแหละใช่ไหม
ไม่รู้
โอเค
โอเค ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องใส่ไข่ลงไปในนี้เลยนะคะ
โอเค
ไข่ใส่ไข่ให้หมดเลย
ไข่นี่ต้มหรือว่าไข่สุกอะครับ
ไม่รู้แม่เป็นคนเอามา
ไข่สด ไข่สด
ไข่สดเหรอ
อ่าไม่ใช่ไข่ต้มนะ
นี่
โอเคใส่ลงไปทีละใบอย่าให้มันแตกนะ
เดี๋ยวเราก็ต้องใส่ ใส่ลงไปทีละใบ ถ้าไข่ ลอยขึ้นมาแสดงว่าไข่เน่านะคะ
ไข่เค็มถ้าสุกแล้วเอ้ยไม่ใช่ใช่เวลา
อ่ะเหรอ
เวลาเราทำเสร็จแล้วเวลาไข่มันเสร็จแล้วมันมันกินแล้วเป็นไข่เค็มได้แล้วไข่มันจะลอยขึ้นมาใช่อันนั้นคือวิธีการดู ว่าไข่เค็มกินได้หรือยังเออลูกฉลาดนี่หว่า
จะแตกไหมเนี่ยฮะ
ไม่แตกใส่เบาๆสิลูก
อ๋อเหรอใส่อย่างนี้เหรอ
อืม
เค็มมือไหมเนี่ย
ไหนลองชิมดูดิเค็มไหม
แล้วก็เค็มอยู่แล้ว
อันนั้นมือเราก็หมักเกลือแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราก็ทอดได้เลย ใส่หมดไหมอ่ะ
ใส่ให้หมดเลย เพราะเราล้างไปลูกแล้ว
มันว่าไม่ใช่ว่าโหลมันจะพอไหมอะ ฮะ
ไม่รู้ ตรงนี้ว่างเต็มเลย นี่เหลืออีกสามลูกสุดท้าย
อันนี้ไข่เป็ดหรือว่าไข่ไดโนเสาร์เนี่ย
ไข่ หมายถึงโหลเหรอ
ว่าไข่อะของของไข่เป็ดหรือว่าไข่ไดโนเสาร์
ไข่ ไดโนเสาร์
อ่าใช่ไข่ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์จริงๆ
โอเคอันนี้ใส่หมดแล้วใช่ไหม
ใช่ไข่หมดแล้วนี่
โอเคขั้นตอนต่อไปก็ใส่ฝาเลย
แข็งเลย
ปิดฝาเลย
ปิดฝา
ปิดฝาให้สนิทไหม
ให้สนิท
อ่า อ่ะอันนี้เสร็จแล้ว โอเค
เหลียวหนักมาก
บอกเพื่อนๆหน่อยว่ากี่วันถึงเราจะมาเปิดไข่ดูอีกทีนึง
สิบห้าวั
อ่าใช่
น
แล้วพอสิบห้าวันมาเปิดให้เพื่อนๆดูก็
แต่ถ้าน้องกลับคอนโดแล้วอ่ะ
ก็รอให้น้องมาเปิดนั่นแหละเดี๋ยวพ่อลุงจะรอให้น้องมาเปิดไข่ดูว่าสิบห้าวันมันจะกลายเป็นไข่เค็มหรือไม่นะ
โอเค
โอเคคลิปนี้ก็
แล้วเจ็ดวันไม่ได้เหรอ
เจ็ดวันไม่ได้มันไม่เค็มมันต้องสิบห้าวัน
เจ็ดวันลูกนึงได้ไหม
มันก็เราก็ต้องดูก่อนว่ามันจะเป็นไข่ต้มหรือไข่ทอดไงมันก็ต้องถ้าเป็นไข่ทอดอ่ะประมาณเจ็ดแปดวันน่าจะได้อยู่ แต่ถ้าเป็นไข่ต้มมันไม่ได้อะลูก โอเควันนี้เราก็ลาแค่นี้ไหนฝากคลิปก่อนเร็ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างด้วยนะคะ
ช่อง
ช่องคุณอั้นพามั่
โยโยโยอ่า
ว